สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 5 สิงหาคม 2565 นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ 50 บาทค่ะ ส่วนราคาทองเช้านี้นะคะ มีการปรับลดลงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะดูยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:22 น.ครั้งที่ 1 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 30,300 บาท รับซื้ออยู่ที่ 30,200 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 30,800 บาท รับซื้ออยู่ที่ 29,652 บาท 96 สตางค์ค่ะ เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 50 บาทค่ะ และ spot gold นะคะ มีการปรับเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานอยู่ที่ 22 ดอลลาร์ค่ะ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1789.60 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1789.530 เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.08% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 35.730 เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.40% ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อนะคะ ซึ่งจะมีราคาทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง และก็ 1 บาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลายและน้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละร้านค่ะ แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ